คนกล้ามหาเงาะพูดคุย ยามบ่าย นะครับ เวลานี้ก็บ่ายสองโมงนิดๆนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ เนื่องจากว่า ลูกชายนะครับ ได้ขึ้นมา บนสตูดิโอนะก็คือบนบ้านนะครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนเข้า เข้ามาที่ห้องส่งเลยครับ เข้ามาทักทาย คุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา นะก็คือ คุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นเพื่อนของพ่อ มหาเงาะ น้าอาก็คือเป็นน้องนะแต่ถ้าเป็นพี่ก็เป็นป้าเป็นลุงนะ มีตามียายด้วยมั้งนะนะ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ลูกชายก็จะอยู่กับคุณพ่อนี่แหละ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่เกิดนะครับ ตอนนี้ก็ จะสี่ขวบ นะเดือนหน้าก็สี่ขวบห้าเดือน นะ ผมก็เลี้ยงดูดูแลเขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เขาใส่ปีกด้วยนะครับมามาดูนะครับ
บอยบอย
บางคนก็บอกว่าเป็นผีเสื้อนะครับไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่นะเนี่ยไม่ใช่นะครับ
แต่น้องเพชรเป็นนางฟ้า
เป็นนางฟ้านะครับเป็นนางฟ้า พูดเก่งร้องเพลงเก่งนะครับ
เอ้ยบอยบอยบอย
อ่าอยู่หนุนดูที่กล้องดูที่กล้องนะครับอ่า
โอ้บอย
อ่าก็จะไปแล้วนะครับไปแล้วอ่าไป
โอ้
นะครับ
ยังไม่ไป
อ่าไม่ไป <laughs> นะไม่ไปนะตอนนี้ไม่ไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาว่าจะมาช่วย อ่า
พ่อน้องเพนจะดูยูทูบ
อ่า มาช่วยนะครับ
น้องเพนจะดูยูทูบน้องเพนจะดูเรื่องนางเงือก
ได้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  นะ ครับ
เพนจะดู น้องเพนไม่ดูนี้น้องเพนจะดูเรื่องนางเงือก
นะครับ บางคนบอกว่าลูกหลงหรือเปล่า เพราะคุณพ่อห้าสิบสองแล้ว เวลาไปไหนเขาเรียกว่าตาหรือปู่ และเป็นคุณพ่อนะครับ <laughs> มีลูกตอนอายุสี่สิบ
อากากากา
สี่สิบแปด
ลา
เนี่ย นี่ลองกับกล้องนะครับ นี่ลูกชายก็พยายามมองที่จอ
ลา
โอ้พลังเสียงนี่สุดยอดเลย นะครับสุดยอดมากๆนะฮะ นี่นะครับ
โอ้ยเจ็บอ่ะ
เขาจะดูจินตนาการกับเรื่องของการ์ตูนนะ
อืมโอ้ย
แล้วในวัยที่เริ่มดูเป็นก็ดู
โอ้ยบอยบอย
ดูนางเงือกดูเจ้าหญิงดูบาร์บี้อะไรตรงนี้
บอย น้องเพชรจะดู
นะครับเดี๋ยวเขาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่
ห้านาทีน้องเซตมาดูได้ น้องเซตลงไปข้างล่างก่อนห้านาที
ไม่ ไม่
นี่เข็มเข็มยาว
อืม
ชี้เลข นะชี้เลขสี่นะครับน้องเซตมาดูได้นะครับไปโอเคเขาเป็นคนพูดคุยรู้เรื่องนะครับ
โอ้ยไม่เอา
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่เดี๋ยวพ่อเตรียมไว้ให้นะครับ
อืม
พ่ออาจจะเอาลงมาให้ไปดูข้างล่างก็ได้ไปไปไป ไปลูกไป
อืม
เราจะได้จะได้เสร็จๆไปลูกไป โอเคนะขอบคุณมากครับ ขอปรบมือให้กับลูกชายนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าลูกชายดื้อซนนะฮะ
ไม่ไป ไม่ไป
เออ เอาเอามามามางั้นดูดูดูว่า
พ่อ
โอ้โหนี่นะครับ
เลย
โอ้โห
ดับเลย
นะครับ ได้ได้นะผมคงจะต้องขออนุญาตนะครับปิดคลิปนี้เอาไว้ชั่วคราว
นี่
ก็จะดูให้ลูกชาย